กินข้าวนำกันพี่น้องเจียวเห็ดแล้วกาใส่กวบเห็มข้าวเหนียวกันนึ่งน้อยเดียวนึ่งโบลายเพราะว่าเป็นข้าวเย็นแล้ว,วับอยากกินพี่น้องเจียวเห็ดลูกกัวนอนหมดแล้วลูกกัวนอนหมดแล้วก็จะกินได้ปะเนี่ย ที่บ้านเกี่ยวไะให้กับข้าวกับน้ํกคอนเทสกับข้าวกับน้ําเอาลูกอาบนงองอาบน้ําแล้วเรียบร้อยก็มากินข้าวกินข้าวแล้วไปนอนแม่ก็จะกินข้าวได้ป่ะเนาะเกี่ยวเห็ดพี่น้องแต่ว่า,ากับโได้เผ็ดลายแล้ว ตอนอยู่บ้านนอกเนาะตอนอยู่บ้านนอกหนึ่งเขาพนธไอ้แก่วเห็ด้วกับย่งบางเหล้าบ้านเพราะว่างามมาใกล้กันนะเวลาหกโมงห้าโมง พี่มองห้าโมงเย็นหกโมงเย็นโพ,พเพวะฉันชัอกใบเข้าไปงานเงินเงินนี่แต่ว่ามันกระเซีบเลยพี่น้อย น้ำสาผมก็จะนอนสบายใจจังหน่อยซอออนข้าวนี่นะเอ้ยอันนี้เห็ดนะพี่นะ้องดำๆเนาะเจียวเห็ดถึกซอออนมนเข้าว คิดบึงว่าบ่มีตั้งแต่ซื้อมาเข้าชุนพูนอยู่เม็ดเครื่องกับบ่มีกินนี่กับบ่ต้องระวงบ่ต้องระวังเฉวข้านาเจีวเพียนี้ก็ใช่กระเทียมใส่การผักสีหรือว่าการหอมป้อม เผ็ดรีบเอกเผ็ดแห้งผัดชัลลนำกันพี่น้องเลยแต่ว่ากับหมเผ็ดปานไ้เด้อ อยากกินลาบมีเนื้องวแต่ว่ากับมมีผ้าคีรีวบัมีสบายนางังผมม่กกลยาวพี่นอ้องสีดำสีแดงแล <c oughs> แต่ว่าก็บบริหนึ่งลายเ้อคเขาเห็นหนลักหนึ่งซ้ำนี้ เป็นข้าวเย็นมันก็แ่บเย็นมันก็แ่บอยู่แต่ว่าก็อยากกินแบบมันฮวนอะเนาะ แดดแดดพี่น้องเอ้ยเพดดอยแต่ว่าเพดแบบกลางที่สุดอืม จบเข้าไปน่าจะเป็นปั้นสุดท้ายแล้วพี่นอตอนต่ำก็ยืนยืนกินอยู่หั้ปั้นนึงแล้วหิวเข้าเหียยเอาไว้บ่ายมืออื่น คือเราก็ลัางจาเริ่มหยเลนแต่ว่าว่นนี้ขาโชคดีด้อ่ะอาบน้ำจต็หัวค่ำก็เข้ากับน้ำมันลูกหัวากินแล้วเรียบร้อยอีกหกนาที4ทุม่ม มื่อนี้ถือว่าโอเคเลยบอนแค่กับข้าวกับน้ำเก็บล้างเรียบร้อยพี่น้องคือว่าโอเคขำ่งกว่าไ <laughs> ปจำมาแล้วจำมาแล้วอื่นเคลียร์ลงมันงาน แซ่บครับพี่น้องเลยกินข้าวหรืกิยนยาเม้ดก็แซ่บยามาทำลาบจากได้ปะเนะี่ยกินแล้วก็จีเซลนี่เลยพี่น้องบพรว่าหนักพี่ภาคเสี่ยงพี่ภาควิดีโอพีงลงคลิปก่อนไปแล้วพี่น้อง ๊ายบายเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเช่นเกาเช่นเคยผู้ดเดม,มักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันในเด้อไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อบ๊ายบาย